พร้อมไปโอ้โห คู่นี้ครับนอกจากแชมป์ในสนามยังปิดเรื่องราวเกี่ยวโยงครับ เป็นนิยายเรื่องยาวครับเพราะว่ามันมีเรื่องของแชมป์ประจำปีเข้ามาเกี่ยวข้องครับ ผู้ชนะย่อมได้เปรียบครับ คู่นี้นี่สองต่อเข้าฮอตครับดูแล้วมันสุดๆ เพราะมันมีเรื่องราวของแชมป์ประจำปีด้วยนะครับ เกิดเกียรติเหลือทองคำครับ กับศักดาสุขจีนครับ รถสีขาวนั้นทำงานอยู่การไฟฟ้าแม่เมาะครับ ส่วนรถสีเหลืองนั้นครับเพิ่งจบการศึกษากำลังจะเป็นเท่าแก่ใหญ่ รับช่วงกิจการหลายร้อยอย่างครับของบิดา ลำบากครับ217ครับเด็กหนุ่มครับ หน้าตาดีมีตังด้วยครับเป็นผู้ขับ ศักดาต้องหนีครับต้องหนีให้ได้ครับ เพราะตอนนี้เป็นรองครับในเรื่องของผลคะแนนรวม โอ้โหกองเชียร์ครับเชียร์เอาขาดใจเลยครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน คู่ต่อไปครับเจ้าบ้านขนานแท้ เตรียมรถด้วยนะครับ127กับ225ครับ เตรียมรถนะครับ โอ้โห เอาละครับ เรามาดูตรงนี้รู้ผลครับใครถึงก่อนกัน มาขาวกับเหลืองเอาอะไรขาวนั้นเราไปเจอร่องระเบิดครับหลุมระเบิดส่วนเหลืองนั้นเป็นทางเรียบครับ เอาละครับโอ้โหพี่นี่แกเชียร์ได้มันได้ใจจริงๆหลบนะพี่ระวังมันทะลุเข้าใส่นะนั่น เอาใครถึงก่อนครับโอ้โหหัวเกยๆกันมาครับ เรามาดูครับกระโจนเข้าถึงกัน โอ้โหเหลืองถึงก่อนเอาเหลืองถึงก่อนโอ้โหโอ้โห เอาเว้ยฝั่งนู้นไวกว่าโอ้โห เอาละครับ30494กับ30520ครับ